สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พื้นที่ส่วนกรูของเราก็มานอกสถานที่กันกับ The Mall Lifestyle เนาะงานชื่อว่าอะไร COLLECTIBLE FEST สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวมีอะไรเราไปดูข้างในกันดีกว่า ดีกว่า ดีกว่า ไป ไปกันเลย เขามีสิ่งนี้ด้วยนะ ที่แบบมีศิลปินใดๆมาโอ้เข้างานมาเจอนิทรรศการกันก่อนเลย เป็นแบบิกจำนวนมาก โอ้ดูตื่นตาตื่นใจอยู่นะ เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่แบบิกนะ ดูทางซ้าย ตัว Pop Mart ก็คือมี เป็นแบบ เป็นมอลลี่ ดีมู มีบูตัวใหญ่ อันนี้ดีมูเนาะ มีบูตัวใหญ่ด้วย น่ารักเวอร์ อุ้ยอยากได้ไปประดับบ้าน เออ อุ้ยตัวนั้นชื่ออะไร ตัวข้างบน โบโบโคโค่ ไอตัวนี้ก็น่ารักอะเนี่ย ทำเป็นเล่น โบโบโคโค่ ไป ไปกันต่อ ไม่ติดไหม ไม่ติดอยู่ โอเค นี่คือห้องอะไรอะ rare item เอ้ย เขาก็มีแบบให้ดูเป็นนิทรรศการ เข้ามาเข้ามา โอ้ลึกลับซับซ้อนแท้อะน้องนก นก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  น่ารัก เอาจริงคือยังไม่เคยเปิดน้องเลย สงสัยต้องได้เปิด ไป อ๋อ มันก็จะมีของ rare ของ item หายาก เออ ก็มีหลายๆตัว เอ๊ะ หรือนี่คือศิลปินไทยวะ ไม่รู้จักเหมือนกัน มันคือตัวอะไรบ้างรู้จักแต่นุกเมื่อกี้ รู้จักแต่นุก อีตัวนี้น่ารัก <laughs> ตาปูนเวอร์ เฮ้ย น่ารักนะ ไหนมามามา มาดูกันอีก ตีฉาบตีชิ่งกันไปตรงนั้น ตีฉาบตีชิ่ง ลุงนอน เห็นลุงบอ <laughs> ลุงนอน <laughs> แลบลิ้นด้วย ลุงนอนแล้วแลบลิ้น เออ แลบลิ้น ไป เราเข้าไปดูในงานกันดีกว่าว่า ข้างในจะของเยอะขนาดไหน มีอะไรให้เราช้อปปิ้งกันบ้าง ไปกันจ้า ว้าว มาถึงทุกคนมันก็จะเป็นแบบ shop shop เนาะ มีฝั่งนู้นเห็น อันเนี้ยเป็น Holy and Me ใช่ไหม มี Modis Crazy Shop มี ห้าสิบสอง Toy เออ เอาจริงๆ โดยภาพรวมทั้งงานอ่ะ มันไม่ได้แบบของเยอะมากนะ แต่ก็จะเป็น เออ ร้านที่แบบเขาเหมือนไปดิวมา แล้วก็เป็นศิลปินไทยที่แบบมาออกซุ้มมาออกบูธอะไรอย่างงี้ อืม ฝั่งนู้นมีอะไรอีก มี Toy Holic เนาะ มี Toy Holic มี Modis ซึ่งเราอะตามมาเพราะว่าเพจ Modis อะเขาบอกว่าเขาจะมีแบบสินค้าราคาพิเศษมาขาย ก็เลยตามมาดูว่ามีอะไรพิเศษบ้างเนาะ เอางี้ให้ดูโดยภาพรวมบรรยากาศงานดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันว่าเราจะได้อะไรจากงานนี้กันบ้าง ลองแพนฟืบทุกคนและแล้วเราก็เดินมาเสร็จแล้วทั้งงานนะ แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนงานมันเล็กๆ เออ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีช็อปของแบบ ห้าสิบสอง Toy อาตง Modis Crazy Shop อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า Top Toy แล้วก็มีพวก Bearbrick อะไรอย่างงี้ขาย แต่ถามว่า เออ ในขณะที่ทุกคนอยู่ Wonder Fest อะ เราก็มาเดินชิลๆอยู่ The Mall งามนี่แหละ <laughs> ก็ขำๆกันไป แต่ถามว่าได้ของไหมได้ของนะ เออ แต่ก็จะแบบได้อะไรกันมา เดี๋ยวค่อยกลับไปดูกัน ตอนเราอัดว่าเราแกะ unbox เนาะ ก็แต่ในงานมันก็จะมีเนี่ยพวกงานศิลป์งานอาร์ตต่างๆ แล้วก็มีโชว์ อ่า แต่ถ้าเราดูตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีโชว์ ตัว art toy อยู่ น่าเห็นไหม เออ ถ้าเน้นมาดูมาเสพงานศิลป์มันก็โอเคนะทุกคน อืม ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค แต่ก็แบบเดินชิลๆง่ายๆ มันงานวันนี้ อ่ะ งานนี้มีถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะ เพราะฉะนั้นก็ยังมาเดินกันได้อีกหลายวันเลย นะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าจะไปออกนอกสถานที่ที่ไหนกันอีกก็ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน แต่เดี๋ยว ของที่ได้จากงานเนี้ย เดี๋ยวไป unbox กันแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ